ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามเพจของแก้มยุ้ยอยู่นะคะเพจภู่หลานก็สำหรับคลิปนี้นะคะไม่ได้มาขายของนะคะคลิปนี้ไม่ได้มาขายของแต่อยากจะมาเล่าบางสิ่งบางอย่างให้ฟังนะคะเกี่ยวกับการทำภู่หลานหลายๆคนนะคะแบบสงสัยว่าทำไม ราคาของภู่หลานเนี่ย 1,380 มองแว็บแรกนะคะทำไมเอ้ยราคาแพงจังจะขายได้เหรอจะมีคนซื้อเหรออย่างเงี้ยหรือบางคนก็ชอบเอาไปเปรียบเทียบกับราคาที่แบบว่า ถูกกว่าทำไมไม่ขายถูกกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวของยุ้ยเองในมุมมองของยุ้ยเองเนี่ยไม่มีคำว่าของถูกของแพงอยู่ในโลกนี้พร้อมหรือไม่พร้อมแค่นั้นหรือพึงพอใจหรือว่าเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราจะกินหรือว่าจะใช้แค่นั้นนะคะไม่ได้มีคำว่าของถูกของแพงถ้าคนไหนที่รู้จักยุ้ยจริงๆหรือว่าศึกษาสินค้าของภู่หลานจริงๆเนี่ยถ้าฟังทุกคลิปนะแล้วก็เข้าใจจริงๆเนี่ยจะมองเลยว่าไม่แพง นะคะจะมองเลยว่าไม่แพงเพราะว่าในกล่องของภู่หลานเนี่ย30ห่อนะคะ30ห่อ 1,380 บาท ถ้าเฉลี่ยแล้วมาหารนะคะหารราคาแล้วปุ๊บเนี่ยตกห่อละ45 บาท ซึ่ง1ห่อหรือ1ซองนะคะสามารถต้มน้ำได้ประมาณ 1-1 ลิตรครึ่งถ้าต้มทีเดียวนะแล้วสามารถแบ่งคนทานได้ประมาณ 3-4 คน นั่นหมายความว่าใน1ซองของภู่หลานที่คุณต้ม1ครั้งเนี่ยจะทานได้4คน4คนตกแก้วละประมาณ10 บาทนะคะประมาณนี้นะคะโดยเฉลี่ยถ้าเรา แจงลงไปแบบนี้ถ้าคุณมองว่าแก้วหนึ่งชาแก้วหนึ่ง แลกกับสุขภาพแลกกับการที่ไม่ต้องเสียเวลาค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดแลกกับการทำกิฟต์ ราคาหลักแสนหลักล้านแก้วละ10 บาทต่อวันแลกกับการไม่ต้องปวดหัวไมเกรนทุกวันไม่ต้องฉีดยาคุมแก้ปวดท้องเมนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามองแบบนี้ยุ้ยมองว่าคุ้มนะคะถามว่าทำไมหลายๆคนถึงกล้าจ่ายในราคา 1,380 เพราะว่าเขาศึกษามาแล้วไงว่ากินแล้วมันคุ้มเอาว่าถ้ามองราคาแบบนี้มันก็อาจจะดูแพงสำหรับทั่วไปถ้าไม่ได้ศึกษานะคะเพราะว่ามันเหมือนกับมันซื้อทีเดียวอ่ะมันไม่ได้ซื้อแบบแก้วหนึ่งวันละ10 บาทแก้วหนึ่ง40 บาทอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมมันต้องขายยกกล่องไม่เราไม่ได้ คุณเทียบดูกับพวกอาหารทั่วไปอ่ะคุณกินข้าวมื้อเท่าไหร่นะคะไอ้ผัดกะเพราคุณอย่างเงี้ยราดหน้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย40 บาท50 บาทต่อมื้อแล้วอ่ะ แต่ไม่เข้าใจว่าเอ้ยเอาเงิน10 บาทต่อแก้วต่อซอง40 บาทกินได้ทั้งครอบครัวเนี่ย แลกกันไม่ได้คุณเห็น ความสำคัญของปัจจัยภายนอกมากกว่า ปัจจัยภายในของคุณที่แบบว่าเกี่ยวกับร่างกายของคุณคุณลืมดูแลไงคุณไม่เห็นค่าของมันหรือว่าคุณมองข้ามมันไปจริงๆมันสำคัญนะเรื่องสุขภาพคุณนะแต่ยุ้ยไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าเอ้ยทำไมราคา 1,380 แต่ว่า มันดูแพงในมุมมองของคนที่ไม่ได้ศึกษาแค่นั้นแต่ว่าแรกลูกค้าหลายๆคนของยุ้ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของราคาเลยนะแต่เขาโอเคกับราคาแบบนี้แล้วเขากินคุ้มมากกว่าอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปเสียเวลารักษาอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีคุณไปซื้อยาไมเกรนกินยาพารากินอะไรแพงกว่านี้แล้วก็สุขภาพคุณเสียอย่างเงี้ยคุณแบบฟอกไตฟอกเลือดเป็นนั่นเป็นนี่เยอะกว่านี้อย่างเงี้ยเหมือนกับว่าคุณต้องเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะคะเรื่องของการรักษาแบบสมุนไพรนะคะจริงๆยุ้ยคำพูดหลานเนี่ยยุ้ยไม่ได้สนใจเลยนะว่าใครจะมาซื้อหรือไม่ซื้อนะคะยุ้ยมีหน้าที่แค่แบบว่าให้ความรู้หรือนำเสนอมุมมองหรือว่าแนวคิดในการรักษาสุขภาพแล้วก็พูดถึงเรื่องสินค้าของเราให้คนฟังเอาเองแล้วถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันสามารถตอบโจทย์ในชีวิตของคุณได้หรือช่วยให้คุณรักษาตัวเองได้อย่างเงี้ยคุณตัดสินใจซื้อเองยุ้ยไม่ได้บังคับนะคะ แต่วันนี้นะคะจะมาอธิบายว่าทำไมลูกค้าหลายๆคนถึงเลือกที่จะทานของภู่หลานของยุ้ยนะคะพูดง่ายๆว่าของแพงแต่คนแย่งซื้อนะคะจากที่ยุ้ยวิเคราะห์เองนะคือแบบว่าคนที่เลือกทานของยุ้ยเนี่ยมันจะเป็นคนที่ในอีกลักษณะหนึ่งคือไม่ได้ดูราคาในการตัดสินใจซื้อนะคะเท่าที่ยุ้ยประเมินดูจากลูกค้าหลายๆคนหลายๆท่านที่ติดตามยุ้ยอยู่แล้วก็กินของภู่หลานอยู่เนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอีกคนอีกระดับหนึ่งนะคะคือไม่ใช่ว่าเกรดไฮโซเกรดอะไรไม่ใช่นะคะคือคนทั่วไปนั่นแหละเขาศึกษาจริงๆหรือว่าเขามั่นใจจริงๆอ่ะถึงจะมากินอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้ดูที่ราคาอย่างเดียวราคาที่แบบว่าถูกฉันไม่ต้องกินของถูกของที่คุ้มแต่เขาดูมูลค่าหรือคุณค่าของสินค้าที่เขาจะได้รับมากกว่าว่ามันคุ้มกับเงินที่เขาจ่ายไปหรือเปล่าเวลาคุณตัดสินใจอะไรก็ตามเวลายุ้ยจะเลือกสินค้าอะไรก็ตามนะคะไม่ใช่แค่มุมมองของคนอื่นมองนะหมายถึงว่าถ้าเราเป็นคนเลือกซื้อหรือเราอยู่จุดนะที่เป็นคนซื้อเนี่ยยุ้ยจะดูคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะยุ้ยจะดูว่าเจ้าของแบรนด์ของยี่ห้อเนี้ยคือใครแล้วก็สามารถอธิบายได้ชัดเจนไหมเป็นใครทำธุรกิจอะไรมาจากไหนอย่างเงี้ยในส่วนของยุ้ยเองอ่ะลูกค้าเนี่ยเขาเชื่อมั่นหรือว่ามั่นใจนะคะว่าเฮ้ยยุ้ยจะทำสินค้าตัวเนี้ยเพราะความเข้าใจจริงๆนะคะแล้วก็อธิบายการรักษาแบบแพทย์แผนไทยแบบเนี้ยได้เข้าใจแบบลึกซึ้งให้เขาเข้าใจ ในแนวทางแบบเนี้ยนะคะความมั่นใจเนี่ยเขาแน่นอนอยู่แล้วที่เขาจะมาเลือกที่จะทานของยุ้ยถ้าเปรียบเทียบกับทั่วไปอย่างเงี้ยถ้าคนธรรมดาขายเนี่ยพูดไม่มีน้ำหนักนะคะไม่มีใบอนุญาตขายพูดไม่มีน้ำหนักคุณเป็นใครอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนขนาดยุ้ยยังเราเรียนมานะแต่ว่ายังไม่ได้ใบอนุญาตไม่มีใบวิชาชีพเนี่ยยังโดนด่าเลยว่าเอ้ยขายอาหารเสริมขายยาแต่ว่าเฮ้ยไม่มีใบไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยเรามาพูดได้ไงคุณเป็นใครมาจากไหนอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรณเวลาหนึ่งที่เราสอบได้ใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยมันก็มาเสริมเราทีหลังอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเพราะเราจะสามารถพูดได้แบบเต็มปากแบบมีน้ำหนักนะคะคือส่วนนี้ถ้ามันมีการเปรียบเทียบระหว่างว่ายี่ห้อหลายๆยี่ห้อเนี่ยเวลาเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสุขภาพเนี่ยถ้ายุ้ยเลือกเองอะยุ้ยจะเลือกของคนที่สามารถพูดหรือว่าอธิบายได้ชัดเจนแล้วก็เห็นจากมุมมองหรือประสบการณ์ของตัวเองทำเองจริงๆเข้าใจจริงๆไม่ได้เกิดจากการไปซื้อหรือว่าไปจำมาท่องให้คุณฟังอย่างเงี้ยนะคะมันต่างกันฟิลตรงนี้ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยคนฟังแล้วเข้าใจนะคะคือลูกค้าของยุ้ยก็จะเป็นกลุ่มในลักษณะแบบนี้ก็คือสามารถแยกแยะออกว่าสินค้าไหนเป็นสินค้าไหนหรือคนเจ้าของเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ดูจุดนี้นะคะสองคนที่เลือกทานภู่หลานคือ เขามีเวลาศึกษาเองเพราะว่ายุ้ยเป็นคนที่ลักษณะที่ไม่เน้นขายนะคะ ยุ้ยเข้าใจนะคะเข้าใจลูกค้าหลายๆคนเพราะว่าเราก็เป็นลูกค้าเวลาเราไปซื้อของอะไรก็ตามเราไม่ชอบคนเดินตามไม่ชอบคนถามนู่นถามนี่ไม่ชอบคนแบบยัดเยียดเวลาเราต้องการอะไรถึงเวลาเราเรียกมานี่หน่อยมาจะซื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่เรายุ้ยชอบแบบนี้ถ้าตรงไหนนะคะร้านไหนเงี้ยเดินตามแบบตลอดเวลายุ้ยเดินออกเลยยุ้ยไม่ชอบการยัดเยียดหรือถูกขายเกินไปเหมือนกดดันเราอะเรากำลังอ่านอยู่วิเคราะห์อยู่ว่าสินค้ายิงตัวนี้เป็นยังไงไงโจะโละมา สนใจอันไหนจะเอาอันไหนรับอันไหนเงี้ยยุ้ยออกเลยนะไม่เอาเลยนะคือแบบว่าเราเข้าใจมุมมองจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลายุ้ยขายเนี่ยยุ้ยขายของให้คนโดยที่อยากจะกินเมื่อไหร่ตัดสินใจเมื่อไหร่คุณศึกษาให้เต็มที่คุณดูรีวิวให้เต็มที่คุณดูคลิปให้เต็มที่ยุ้ยไม่ชอบยัดเยียดนะคะไม่ชอบยัดเยียดขายให้ใครด้วยอยากกินซื้อเองพิจารณาเอาเองเพราะว่าเราไม่อยากบังคับให้ใครมาจ่ายเงินให้เราแล้วก็เราพูดทุกอย่างตามความเป็นจริงตามความคิดที่เราเรียนมาตามประสบการณ์ที่เราเรียนมาแค่นั้นเองนะคะ3นะคะ จุดเด่นที่ลูกค้าเลือกของภู่หลานในการดูแลสุขภาพนะคะคือ มันเป็นสูตรเดียวนะคะเป็นสินค้าในเกรดอาหารเสริมเกรดอาหารเสริมนี่คือพวกจดอย.นะคะไม่ใช่เกรดยาสินค้าของยุ้ยไม่ใช่เกรดยาที่จ่ายโดยแพทย์หรืออยู่ในคลินิกนะคะแต่มันเป็นยุ้ยจดในลักษณะอาหารเสริมอาหารเสริมคือสามารถวางขายได้ทั่วไป คนธรรมดาก็ขายได้เภสัชก็ขายได้หมอก็ขายได้คือกินได้วางขายได้ทั่วไปแบบนี้นะคะคือเกรดแบบนี้แต่ยุ้ยใช้วิธีการเทคนิคการทำยาแบบสตุยาแบบแพทย์แผนไทยเข้ามาเสริมนะคะแล้วใช้วิธีการที่มันซับซ้อนกว่าการทำอาหารเสริมทั่วไปเข้ามาเสริมแค่นั้นนะคะแล้วสูตรเรามันเป็นมากกว่าอาหารเสริมทั่วไปคือว่าอาหารเสริมคือการเสริมเข้าไปแต่ว่าของยุ้ยอ่ะมันเป็นสูตรอาหารเสริมที่ถ่ายพิษถ่ายของเสียเอาออกนะคะอีกขั้นของการรักษาคือใช้อาหารเสริมแบบกินเข้าไปเยอะๆไม่ได้แล้วเราต้องถ่ายพิษออกอย่างเงี้ยนะคะแล้วสูตรเนี้ยมันมีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่นทั่วไปคือมันเป็นสูตรเดียวที่ได้ทั้งระบบหัวจรดเท้านะคะตั้งแต่โรคอะไรก็ตามเนี่ยซึ่งยุ้ยมีเคสนะคะมีเคสจากการเก็บวิจัยส่วนตัวคือการเก็บลูกค้าตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยไอ้เนื้องอกในสมองเราก็มีรีวิวอยู่นะคะ เป็นต้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีรีวิวน้ำในหูไม่เท่ากันมีเสียงจิ้งหรีดในหูไทรอยด์คอพอกปอดหอบหืดภูมิแพ้ไซนัสไมเกรนถ่ายยากริดสีดวงชาตามมือตามเท้ากรดไหลย้อนอย่างเงี้ยมีลูกซีดปวดประจำเดือนได้หมดนะคะถ้าถามว่าแบบนี้ขี้โม้ไหม ถ้าคนฟังล่ะโม้แน่นอนถ้าคนเพราะว่าคนไม่เคยเจอสินค้าแบบนี้ยุ้ยเข้าใจนะแต่ว่าถ้าคุณศึกษาดีๆคุณไปดูรีวิวดีๆการวิจัยทางสายแผนไทยเนี่ยมันไม่ได้เหมือนทางสายปัจจุบันนะคะการวิจัยแบบสายปัจจุบันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการทดลองในการวัดค่าประเมินผลค่าตับค่าไตการ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ทันสมัยอะแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะการวิจัยแบบแผนไทยเนี่ย มันก็ต้องให้เกียรติวิชาชีพอีกสายหนึ่งนะคะก็คือว่าเขาจะเป็นวิธีการจดบันทึกไว้นะคะเป็นแบบแพทย์แผนไทยโดยตรงคือการจดบันทึกอาการเงี้ยมันเป็นวิธีของเขานะคะศาสตร์แต่ละสายเนี่ยมุมมองการรักษาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเอาสายปัจจุบันมาตัดสินแผนไทยอย่าเอาแผนไทยไปตัดสินแผนปัจจุบันมันคนละแบบกันเพราะฉะนั้นคุณเวลาเป็นคนฟังเนี่ยคุณต้องเปิดใจนะคะถ้าคุณคิดว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกไม่มีสินค้าตัวไหนในโลกที่สามารถรักษาได้ทุกโรคทั้งตัวหัวจรดเท้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอันนี้ความเชื่อของคุณแต่ยุ้ยมีเคสลูกค้านะคะซึ่งสามารถพิสูจน์ได้อยู่แล้วนะคะว่าเราเก็บรีวิวมานะเราทำแบบเนี้ยมาตั้งปี2ปีกว่าเราจะออกขายอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นผลงานหรือว่าเก็บเคสส่วนตัวของเราอยู่แล้วนะคะแต่แล้วรีวิวเนี่ยยุ้ยก็ เอาโพสต์ขึ้นในเพจเนี้ยมันเป็นลูกค้าของเราที่คนที่สามารถอนุญาตให้แชร์ได้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรีวิวเป็นรีวิวของลูกค้าจริงๆนะแต่มันอาจจะดูเวอร์เกินจริงอันนี้ ก็ยอมรับนะคะเพราะว่ามันไม่มี <laughs> เกิดขึ้นในโลกแบบนี้สินค้าแบบเนี้ยนะคะก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะอาจจะเวอร์เกินจริงนิดนึงแต่เราก็ ต้องพูดตามความจริงเพราะว่าเราไม่ได้โกหกอะไรอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เป็นตัวตัดสินนะคะตัดสินของลูกค้าที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องเป็น10โรคเป็น20โรคแล้วกินแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ตัวรักษาโรคใดๆโรคหนึ่งนะคะของภู่หลานเนี่ยแต่ว่ายุ้ยทำสูตรในการปรับสมดุลปรับระบบร่างกายแล้วก็ถ่ายพิษทั้งตัวหัวจนเท้าที่มันเป็นต้นตอหรือสาเหตุของการเกิดโรคทั้งตัวเราเลยให้มันออกถ้า พิษในตัวเราออกไปเนี่ยการถ่ายเลือดพิษถ่ายประจำเดือนเก่าอุจจาระเก่าออกไปที่มันตกค้างอยู่ในตัวสะสมเนี่ย การไหลเวียนเลือดของเรามันจะดีขึ้นเลือดเราจะสะอาดขึ้นสุขภาพเรามันก็จะดีขึ้นเองนะคะมันเป็นนกลไกการปรับตัวตามธรรมชาติของร่างกายของคนอยู่แล้วนะคะมันไม่ได้เกิดจากการกินยากินยากินยาเข้าไปแล้วหายนะคะแบบนี้นะคะคือการถ่ายพิษของยุ้ยนะคะนี่คือจุดเด่นของภู่หลานนะคะข้อที่4ที่ยุ้ยทำมาแล้วก็ลูกค้าเลือกที่จะกินของภู่หลานก็คือว่าสินค้าตัวนี้นะคะถ้าพูดกันตรงๆถ้าแบบทั่วไปถ้าอาหารเสริมทั่วไประยะเวลาเขาจะกินแค่ 3-6 เดือนติดต่อกันต่อเนื่องนะแล้วก็ให้พัก1เดือน2เดือนแล้วกลับมากินใหม่เพื่ออะไรการทานอาหารเสริมเนี่ยการทานในระยะเวลาที่นานที่เยอะเกินไปเนี่ยบางทีมันจะตกค้างหรือถ้าไม่ได้ตกค้างเนี่ยพิษจากความร้อนนะคะการกินสารสกัดเยอะๆเนี่ยถึงแม้ว่าตัวสารสกัดอ่ะมันไม่ได้มีพิษนะคะไม่มีพิษตกค้างต่อตับต่อไตแต่ว่าการสกัดที่มันเข้มข้นเยอะหรือสูงเนี่ยทางมุมมองแพทย์แผนไทยคือพิษร้อนพิษร้อนเกิดการอั้นของเสียของลมร้อนนะคะทำให้ตับคุณทำงานหนักนะคะสภาวะในร่างกายคุณเสียสมดุลนะคะธาตุไฟแตกไฟร้อนเกิดขึ้นมีลมพิษเกิดขึ้นทำให้คุณปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับวูบวาบคุณสังเกตถ้าคุณกินอาหารเสริมเยอะๆนานๆบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าร้อนนอนไม่หลับเนี่ยคืออาการพิษร้อนสะสมไม่ได้เกิดจาก สารพิษจากอาหารเสริมนะแต่พิษร้อนสะสมคือการเสียสมดุลของร่างกายมันเกิดขึ้นเพราะกินอาหารเสริมเยอะเกินไปพิษร้อนสะสมนะคะหรือบางคนเหงื่อออกเยอะ กินคอลลาเจนเยอะแล้วรู้สึกร้อนจังเลยหรือบางคนที่แบบว่ากิน วิตามินซีแล้วทำไมสิวขึ้นเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยผมร่วงเนี่ยคือกินพอดีมันไม่เป็นไรแต่ถ้ากินเยอะๆนานๆธาตุมันเสียสมดุลความร้อนมันเกิดขึ้นสะสมนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ากินทั่วไปเนี่ยเขาจะมีวิธีกินแล้วก็ให้หยุดพักก่อนแล้วก็ให้กินต่อเพื่อสมดุลร่างกายแต่ของภู่หลานของยุ้ยไม่จำเป็นต้องหยุดเพราะว่าตัวนี้ยุ้ยบอกเลยว่ามันเป็นตัวปรับระบบร่างกายทั้งหัวจนเท้ายุ้ยพิสูจน์คือกินต่อเนื่อง2ปีเต็มๆนะคะแล้วก็ดูค่าตับค่าไตอะไรมาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะมี บันทึกไว้อยู่นะคะถ้าบันทึกลักษณะแบบนี้มันก็ต้องไปตรวจโรงพยาบาลเงี้ยแล้วก็ต้องเก็บผลการบันทึกหรือว่าแลบไว้อยู่แล้วนะคะกินได้ระยะยาวนะคะยิ่งทานยิ่งเหมือนกับว่าถ่ายพิษออกเรื่อยๆนะคะมีคนถามว่าภู่หลานเนี่ยจะกินได้นานสูงสุดเท่าไหร่ตอบเลยว่าตลอดชีวิตนะคะไม่มีแต่ว่าคุณจะหยุดเวลาไหนก็ได้คือถ้าหยุดอะแล้วถามว่าโอกาสที่โรคจะกลับมาเป็นได้ไหม บอกตรงๆ โอกาสเกิดโรคเกิดจากปัจจัยภายนอก จากการทานอาหาร ถ้าคุณกินอาหารแบบว่าหมักดองเยอะ หรือนอนน้อยพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ย มันเป็นปัจจัยภายนอกที่ทำให้คุณเกิดโรค อย่างคุณพักผ่อนน้อยคุณก็ปวดหัวไมเกรนถามว่ากินภู่หลานแล้วหายไมเกรน 100% ไหมไม่หาย คือมันดีขึ้นดีขึ้นทำให้คุณแบบว่าไม่ต้องเป็นบ่อยนะคะ ไม่ได้เป็นบ่อย แต่ถ้าคุณนอนหลับพักผ่อนน้อยทำงานเครียดเนี่ยไมเกรนมันก็มาเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว คุณก็ต้องไปปรับพฤติกรรมตรงนั้น หรือถ้ากินแล้วอย่างเงี้ย ไม่กินสักเดือนนึงมันจะกลับมาไหมโอกาสกลับมาแต่ไม่ได้เป็นแบบ 100% สมมุติว่าคุณเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมพฤติกรรมของคุณน่ะพอกินภู่หลานหายแล้วปรับแล้วเนี่ยคุณหายไปเดือนนึง อาจจะมีอาการเกิดขึ้นมาแต่น้อยลงอย่างเงี้ยนะคะถ้าสมมุติว่าคุณหายทุกอย่างแล้วคุณกินภู่หลานโอเคแล้วเนี่ยถ้าจะหยุดนะคะ3วันคุณกินทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งขอให้กินสักครั้งหนึ่งสองครั้งเพื่อปรับสมดุลเพื่อถ่ายพิษตัวของคุณออกเพราะทุกวันที่คุณกินอาหารตามท้องตลาดหรือข้างในอะไรอย่างเงี้ย มันรับพิษเข้าไปอยู่แล้วพิษจากอาหารที่คุณกินเข้าไปพิษจากยาพิษที่คุณกินเข้าไปพิษจากอากาศภายนอกมลภาวะต่างๆที่คุณกินเข้าไปเราไม่รู้มันเกิดการสะสมหรืออุจจาระเก่าของคุณเสียตกค้างอยู่เนี่ยมันไม่ถูกถ่ายออกคุณกินภู่หลานเข้าไปอย่างน้อยมันเป็นการปรับระบบถ่ายของเสียในตัวของคุณออกแบบ อาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะก็กินบ้างหยุดบ้างอาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งก็โอเคนะคะ สูตรของยุ้ยมันไม่ทำลายอวัยวะภายในเพราะว่าเราทำสูตรขึ้นมาเพื่อถ่ายพิษอยู่แล้วแต่ว่าอย่ากินเยอะหรือกินเกินขนาดให้กินตามพอเหมาะนะคะถ้ามีผลข้างเคียงคือต้องหยุดทานสัก 2-3 วันแล้วก็ทานใหม่เพื่อบางคนอ่ะ ทานเยอะเกินไปไง ถ้าทานเยอะเกินไปหรือเข้มเกินไปจะมีผลข้างเคียงเช่นอาการปวดหัวหรือปวดตามเนื้อตามตัวเงี้ยมันเหมือนไปเร่งเรื่องเร่งกระตุ้นพิษเร่งถ่ายสารพิษเกินเพราะฉะนั้นต้องรู้ตัวเองว่าเรารับได้ขนาดไหนบางคนอาจจะกินเว้นวันหรือบางคนเหมาะที่จะกินแบบ2วันทานทีนะคะบางคนกินทุกวันได้ก็กินอย่างเงี้ยเอาตามความรู้สึกของตัวเองที่กินแล้วโอเคนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะที่เป็นเอกลักษณ์จุดเด่นของภู่หลานคือยุ้ยไม่รับตัวแทนจำหน่ายนะคะคนที่ขายคือแอดมินหรือว่า dealer ที่แบบว่าคนสนิทหรือว่าลูกค้าเก่าแค่นั้นนะคะที่แบบอยากไปขายฉะนั้นแล้วการดูที่ราคาสินค้านะคะ ถ้ามีราคาสินค้าผิดปกติกว่านี้ยุ้ยขอ confirm และการันตีเลยว่าไม่ใช่ของภู่หลานหรือว่าอาจจะเป็นของก๊อปของเลียนแบบนะคะถ้าภู่หลานของยุ้ยเองของแบรนด์หมอยุ้ยภู่หลานจะเป็นกล่องสีเขียวขาวแบบนี้เท่านั้นนะคะย้ำสีขาวเขียวกล่องแบบนี้ยี่ห้อภู่หลานพอสำเภาสระอูไม้เอกหอหีบลอลิงสะอานนอหนูเท่านั้นชานะคะกล่องแบบนี้ราคา 1,380 บาทเท่านั้น ไม่มีราคาต่ำกว่านี้และไม่มีราคาหลักร้อยนะคะบอกเลยว่าถ้ามีราคาหลักร้อยหรือไม่ใช่ packing แบบนี้ไม่ใช่สีกล่องแบบนี้ถือว่าไม่ใช่ของยุ้ยนะคะไม่ใช่ของภู่หลานนะคะแล้วแคปซูลราคา 1,580 แบบนี้แพ็คคู่ 2,850 แบบนี้นะคะ ยุ้ยจะเซตระบบให้อยู่ราคาแบบเดียวแบบนี้นะคะไม่มีโปรลดแลกแจกแถมใดๆนะคะแต่อาจจะมีพวกของแถมพวกอะไรแล้วแต่เทศกาลนะคะคนที่ติดตามของยุ้ยจะชัดเจนเสมอว่าภู่หลานก็คือภู่หลานคือภู่หลานเนี่ยมันไม่ใช่เจียวกู่หลานแบบทั่วไปนะคะบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าชื่อมันคล้ายกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะภู่หลานถามว่ามีส่วนประกอบของเจียวกู่หลานไหมมีแต่มีสมุนไพรตัวอื่นๆในการผสมเข้าไปเป็นสูตรนะคะก็เลยชื่อว่าสูตรของภู่หลานหมอยุ้ยนะคะภู่หลานมีที่ยุ้ยที่เดียวนะคะภู่หลานไม่ใช่เจียวกู่หลานแบบทั่วไปที่ขายกันเดี่ยวๆเป็นสมุนไพรเดี่ยวๆไม่ใช่นะคะอันก็ต้องแยกแยะด้วยภู่หลานคือภู่หลานไม่ใช่เจียวกู่หลานและไม่ได้ชื่อมู่หลานนะคะก็กล่องของเราเป็นตามนี้เท่านั้นให้แยกแยะด้วยแล้วก็อย่าสับสนนะคะสุดท้ายนี้นะคะสุดท้ายนี้ยุ้ยก็ฝากถึงทุกคนนะคะไม่ว่าจะตามยุ้ยหรือไม่ได้ตามหรือว่าคนที่บังเอิญ ฟังคลิปนี้หรือว่าเห็นคลิปอยู่เนี่ย ยุ้ยไม่รู้นะว่าคุณจะคิดยังไงกับการขายของของยุ้ยแบบนี้นะคะ แต่ว่ายุ้ย ไม่รู้ว่าคนจะมองเราแบบไหนด้วยนะคะแต่ว่ายุ้ยทำตรงนี้เราคิดว่าเราทำสินค้าที่ดีที่สุดต่อเราอยู่แล้วแล้วก็ทำให้ดีที่สุดต่อครอบครัวเราอยู่แล้วก่อนหน้านั้นยุ้ยไม่ได้คิดจะมาขายภู่หลานอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราแค่เสียดายสูตรของเราที่มันดีมันช่วยคนได้เยอะเราเสียดายความรู้ที่เราเรียนมาแล้วก็มันไม่มีโอกาสที่จะบอกต่อคนทั่วไปอย่างเงี้ยให้เข้าถึงแพทย์แผนไทยจริงๆเงี้ย เราอยากจะทำความเข้าใจนะคะอยากให้แพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกเนี่ยมีตัวตนนะคะมีจุดยืนอยู่ในสายตาของคนทั่วไปนะคะอย่าคิดว่าแพทย์แผนไทยคือหมอนวดไม่ใช่นะคะแพทย์แผนไทยก็เหมือนหมอแผนปัจจุบันทุกอย่างแต่ว่าใช้ยาสมุนไพรในการตรวจรักษาซึ่งตรงนี้ยุ้ยจะมาแค่อธิบายให้คุณฟังเฉยๆนะคะแล้วก็อยากให้เข้าใจแพทย์แผนไทยมากกว่านี้เพราะว่า แพทย์แผนไทยมันก็เหมือนแพทย์คนหนึ่งนั่นแหละแต่ว่ามันไม่สามารถมันไม่ค่อยเป็นที่นิยมหรือว่าคนแบบว่า เข้าถึงได้น้อยอ่ะยุ้ยถึงมาทำ Facebook นี่ไงคือถ้าคนที่เก่งๆรุ่นอาจารย์รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราอย่างเงี้ยอายุเยอะๆ60 70ถามว่าเขาจะมาไลฟ์สดแบบนี้อธิบายแบบนี้ได้ไหมเป็นไปไม่ได้เขาอาจจะเล่นคอมพิวเตอร์ไม่เป็นเขาเล่นไลน์ไม่เป็นเล่น Facebook ไม่เป็นอย่างเงี้ยแต่ยุ้ยอ่ะมีโอกาสได้ไปเรียนไงได้ไปเอาแนวคิดได้ไปศึกษายุ้ยเห็นว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยที่คนทั่วไปควรจะได้รับ หรือศึกษามุมมองณจุดนี้ของแพทย์แผนไทยศาสตร์แผนไทยมันเป็นศาสตร์ที่ล้ำลึกมากนะคะถ้าคุณได้ไปเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเข้าใจยากมากแต่ถ้าคุณเข้าใจแล้วปุ๊บเนี่ยคุณจะเหมือนตรัสรู้ปรินิพพานเลยเหมือนกับว่าคุณเห็นแสงสว่างในชีวิตคุณเกิดขึ้นเลยว่าเฮ้ยศาสตร์แบบนี้มันมีด้วยเหรออย่างเงี้ยทำให้ชีวิตคุณแบบดีขึ้นยุ้ยถึงมาบอกต่อไงยุ้ยเชื่อในศาสตร์ตรงนี้มากศรัทธาในศาสตร์ตรงนี้มากเพราะว่ามันทำให้ยุ้ยหายโรคต่างๆที่ยุ้ยเป็นอยู่เราถึงเชื่อแล้วพูดได้เต็มปากอยู่แล้วนะคะเปิดใจนิดนึงนะคะถึงแม้ว่าคุณจะเรียนทางสายวิทยาศาสตร์มาทางสายแพทย์ปัจจุบันมาเภสัชอะไรมาพยาบาลมาก็ตามนะคะเปิดใจนิดนึงนะคะเพราะว่า ลูกค้าหลายๆของคนของยุ้ยก็เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรเยอะนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้แอนตี้ไงเขาศึกษาหรือบางคนที่แบบว่าไม่เปิดใจเลยก็ไม่เป็นไรคุณก็ใช้วิธีการรักษาของคุณไปนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีเงิน100 ล้านมีเงินพันล้านถ้าตายพรุ่งนี้คุณก็เอาไปไม่ได้นะคะก็ อย่าไปเอาชีวิตไปแลกกับเงินเยอะแยะมากมายนะคะเอาให้มันพอดีมีเงินก็มีก็ดีไงแต่ว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพอย่าไปทำ ทุกอย่างโดยที่ลืมดูแลสุขภาพตัวเองลืมดูแลพ่อแม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีบางคนนะแบบว่าทำงานเยอะเกินไปทำงานหนักเกินไปจนแบบว่าบางทีแบบเส้นเลือดในสมองแตกเฮ้ยอยู่ๆเดินไม่ได้แล้วทำไงอ่ะอยู่บ้านเฉยๆแล้ว สามีก็ต้องมาดูแลลูกก็ต้องมาดูแลแทนที่แบบตัวเองจะป่วยคนเดียวอ่ะแต่คนอื่นรอบข้างต้องมารับภาระเอาไอ้เช็ดอึเช็ดฉี่เอาอาหารมาให้อะไรอย่างเงี้ยทรมานนะทรมานดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็อยากให้คุณ มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนิดนึงอย่าไปเห็นว่าสุขภาพไม่สำคัญนะบางคนนี่แบบไปเห็นคุณค่าของเงินเกินไปนะคะอย่างยุ้ยเองอะเมื่อก่อนเนี่ยเราทำงานหนักมากๆถามว่ามีความสุขกับเงินมากไหมมีมากนะคะอุ้ยสนุกกับการได้เงินเยอะมากแบบว่าฉันมีความสุขมากเงินฉันเข้ามาแต่ณวันใดวันหนึ่งที่เงินมันเข้ามาเยอะโดยที่เราดูแลสุขภาพเนี่ย ยุ้ยเจอกับตัวเองไงแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะคะถ้าสุขภาพเราไม่ดีเลยเนี่ยเราหาเงินต่อไม่ได้นะคะทุกอย่างมันจะพังไปหมดเลยแต่ถ้าวันใดที่สุขภาพเราดีเนี่ยโอกาสที่เราทำประโยชน์ให้คนอื่นเรามาหาเงินได้ไล่ต่ออย่างเงี้ย เฮ้ยมันดีมันมีความรู้สึกว่ามันคนละ feel กันเลยทำงานเพื่อหาเงินกับทำงานเพื่อประโยชน์กับคนอื่นให้แนวคิดกับคนอื่นช่วยคนอื่นแล้วเงินมันมาทีหลังอย่างเงี้ยนะคะยุ้ยทำขายภู่หลานนี่นะถ้าคุณดูดีๆคุณเคยเห็นยุ้ยขายไหมคุณยุ้ยไม่เคยเน้นขายอยู่แล้วยุ้ยพูดแบบนี้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องขายเสมอไปนะคะไม่จำเป็นต้องขายเสมอไปถ้าเขาเห็นคุณค่าในสินค้าเราอ่ะเขามาขายมาซื้อของเราเองอย่างเงี้ยนะคะทุกวันนี้ก็ไม่ได้ขายแบบ hard sell อยู่แล้วก็ขายของเราเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าทำสินค้าให้ดีแค่นั้นนะคะเอาเป็นว่าหลังจากนี้ไปนะคะ คนอื่นไม่รู้จะคิดยังไงนะแต่ว่าสำหรับตัวยุ้ยแล้วอะเรามีหน้าที่แค่มาสานต่อนะคะภูมิปัญญาของแพทย์แผนไทยเท่านั้นนะคะทำให้คนเข้าถึงและเข้าใจมุมมองการรักษาของแพทย์แผนไทยให้มากขึ้นและให้แพทย์แผนไทยเป็นที่ยอมรับเป็นที่นิยม ในปัจจุบันมากขึ้นเพราะคน ไม่ เปิดใจมานานแล้วเพราะคนไม่ได้เจอหรือว่าเข้าใจจริงๆเกี่ยวกับสมุนไพรเพราะคนแอนตี้สมุนไพรว่ามันตกค้างต่อตับต่อไตเพราะคนเข้าใจว่าสมุนไพรคือยาสเตียรอยด์ไม่ใช่นะคะคุณต้องเปิดจุดนี้นะคะอย่าไปโยนภาระหรือโยนความผิดให้สมุนไพรหรือแพทย์แผนไทยนะคะแพทย์แผนไทยก็คือคนคนหนึ่งเอาศาสตร์มารักษาในมุมมองของเขานะคะแต่ว่ามันก็มีทั้งคนดีแล้วก็ของจริงแล้วก็ของปลอมคนไม่ดีก็มีเยอะแยะแอบใส่ยาสเตียรอยด์ก็มีเยอะคุณก็ต้องเลือกใช้เลือกดูดีๆแค่นั้นแล้วใช้ชีวิตแบบมีประโยชน์อะทำคุณประโยชน์ไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วก็ใช้อย่างมีความสุขนะคะก็อย่าลืมมีความสุขกันทุกคนนะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะ